สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเสาอากาศดิจิตอลทีวีนะคะของSAMARTนะคะ เป็นรุ่น D2A รุ่นนี้นะคะ เป็นเสาอากาศภายในนะคะ ตัวนี้จะมีอะไรให้บ้างนะคะ ตัวเสาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีสายให้แถมให้ ห้า เมตรนะคะ แล้วก็มีใบรับประกัน เป็นใบนี้นะคะ ทีนี้ มีลูกค้าสอบถามมาเยอะนะคะ ว่าเสาตัวนี้ใช้งานยังไงนะคะ เสาอากาศรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้งานได้กับกล่องดิจิตอลทีวีนะคะ แล้วก็ทีวีที่มีระบบดิจิตอลในตัวนะคะ กรณีที่นำไปใช้กับ ทีวีดิจิตอลนะคะ ลูกค้าต้องต่อคู่กับ power insert เพื่อจ่ายไฟให้กับเสาอากาศด้วยนะคะ ถึงจะสามารถรับชมได้ แต่ว่าหากลูกค้านำไปใช้กับกล่องดิจิตอลทีวีนะคะ สามารถเปิดไฟเลี้ยงจากกล่องได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะลองทดสอบต่อกับกล่องดิจิตอลให้ลูกค้าดูนะคะ โอเค อันนี้ทางร้านลองต่อเสาอากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ เสาอากาศทางร้านจะวางไว้อยู่ใกล้ๆกับประตูหรือหน้าต่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการตั้งค่าสำหรับตัวกล่องกันนะคะ กล่องทุกกล่องนะคะ ให้กดไปที่เมนูนะคะ แล้วก็เลื่อนหานะคะ ที่มันจะเป็นค้นหาช่องรายการนะคะ จะมีให้เปิดไฟเลี้ยงเสาอากาศดิจิตอล เราต้องเปิดไฟเลี้ยงทุกครั้งนะคะสำหรับเสาอากาศภายในนะคะ อันนี้เปิดไฟเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลองค้นหาช่องรายการ รอบนะคะ แล้วก็กดค้นหาช่องรายการได้เลย อันนี้เดี๋ยวจะสต็อปไว้สักครู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันค้นหาช่องเจอกี่ช่องนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เจอแล้วนะคะ สิบแปด ช่องนะคะ เดี๋ยวรอให้ ระบบค้นหาช่องรายการ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้สังเกตดูนะคะ ช่องรายการของดิจิตอลทีวีนะคะ รับได้ครบทุกช่องเลยนะคะสำหรับเสาอากาศรุ่นนี้นะคะ สามสิบหก ช่องนะคะ เราจะดูคุณภาพสัญญาณนะคะ นี่เต็มทั้งความแรงแล้วก็คุณภาพสัญญาณเลยนะคะ เสาอากาศรุ่นนี้รับได้ ค่อนข้างดีเลยจริงๆนะคะ โอเคค่ะ การใช้งานของเสารุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับทีวีดิจิตอลทีวีนะคะ ลูกค้าต่อผ่าน Power Insert ใช้ได้แน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ